ฝนตกแล้วครับ บรรยากาศ น้ำเต็มไฮ่นาเลยมื้อนี้ โอ้ นี่ล่ะนาที่เขาเจ้าปั่นแล้วก็หว่านไว้ เต็มที่เลย เต็มเบิดซุไฮ่พู้นน่ะ ฝนตกมาปลาก็มี เห็ดก็ออก ตอนนี้ฟ้าแจ้งออกแล้วครับผม แต่มันบ่แน่ มื้อแลงอาจสิมาใหม่ มาตกอีกก็ได้บุนี่ นาโนนเด้ครับนี่